มีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวเมืองไทย บอกว่าวันนี้เราจะมาลิ้มลองรสชาติของอาหารอีสานเป็นครั้งแรก ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะไปรับประทานอาหารอีสาน ซึ่งจริงๆแล้วอาหารไทยเป็นเมนูโปรดของฉันเลยแหละ แต่ฉันก็มั่นใจนะว่าฉันจะรับประทานได้ก่อนหน้านี้เราได้ข่าวว่าอาหารอีสานไทยเนี่ยมีรสชาติค่อนข้างจะจัดจ้าน เราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้าเกิดได้หม่ำเข้าไปแล้วก็พวกเราจะถูกใจหรือเปล่าอะวันนี้เราชวนเพื่อนมาด้วย พวกเราอยากจะลองกินอาหารอีสานที่เป็นรสชาติดั้งเดิมเป็นครั้งแรก ดูซิว่าจะเผ็ดจัดจ้านขนาดไหน โดยอาหารที่สั่งมานะคะ ก็จะมีพวกส้มตำคอหมูย่าง ผัดกระเพราซึ่งในคลิปนะคะก็ได้บรรยายว่าโอ้โห เราได้ลองเป็นครั้งแรกสุดๆจริงๆ บรรยากาศการนั่งกินอาหารริมทางอร่อยมากเลย แต่เผ็ดจริงๆนะเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วแหละว่าเป็นอาหารที่แซ่บจริงๆ ตอนแรกก่อนที่เราจะสั่งอาหารไม่มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษเลย เราก็เลยพยายามสั่งยังไงก็ได้แหละ แค่อยากจะกินแค่นั้นเอง เราไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยชี้ๆแล้วก็ให้พ่อค้าที่เป็นคนทำอาหารจัดเมนูมาให้เลยและนอกจากนี้นะคะชาวต่างชาติยังได้ลองชิมรสชาติของปลาร้าด้วยค่ะ เขาบอกว่าแม่ไม่รู้ว่ารสชาติจริงๆเป็นยังไงนะ แต่ในความคิดเห็นของฉันเหมือนกับว่าเขาจะต้องหมักเอาไว้นานหลายเดือน แล้วถึงจะนำมาทำอาหารได้ โอเค เราอยากกินแล้วนะ มีอาหารหลายๆอย่าง ดูสิ อาหารอีสานของแท้เลยแหละ ฉันขอสารภาพตามตรงว่าอาหารอีสานนั้นทำไมแต่ละจานกลิ่นถึงได้หอมขนาดนี้ ดูหน้าตาก็น่ากินนะ ฉันคิดว่าอาหารมื้อนี้ช่วยเซฟชีวิตเราในช่วงบ่ายเลยแหละ เป็นอาหารที่ดีมากๆเลย จริงๆแล้วกลิ่นหอมนะ บางอย่างก็มีรสหวาน แต่ว่าก็อร่อยดี คอหมูย่างด้านนอกกรอบ มีรสหวานนิดๆ หั่นเป็นชิ้น กินกับน้ำจิ้ม ฉันคิดว่าอร่อยสุดๆเลยแหละ มีแตงกวาด้วย นี่เราต้องกินเข้าไปนะ แล้วก็ส้มตำนี่มีมะละกอ กินเข้าไปเลย ท่าทางจะอร่อยสุดๆ เอ๊ะ แล้วก็มีใส่ปูด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ปู มีพริกแล้วก็น้ำตาลด้วย ฉันว่าอาหารไทยเนี่ย เป็นอาหารที่คลาสสิกจริงๆเลยนะเนี่ย แถมส้มตำก็มีถั่วด้วย มีน้ำปลา มีน้ำตาลปี๊บ มีมะนาว ฉันชอบจริงๆ ยิ่งกินกับแตงกวายิ่งอร่อย แล้วเขาบอกว่าคอหมูย่างเนี่ย ไม่รู้ว่าย่างยังไง ดูเหมือนมีคาราเมลอยู่ด้านบน โอ้ มันดีมากจริงๆ ฉันชอบเลยแหละ และที่สำคัญนี่นะข้าวเหนียว จิ้มกับน้ำจิ้มนี่อร่อยสุดๆเลยแหละ มีปลาร้าอยู่ในนี้ด้วย เพื่อนฉันบอกว่าน่าจะมี แต่ว่าฉันรู้สึกว่ารสชาตินั้นอร่อยดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นของหมักดอง แต่ก็เป็นอะไรที่มีรสชาติอร่อย จริงๆนี่ฉันว่าปลาร้าก็มีกลิ่นแรงนะ แต่ฉันขอบอกตามตรง ถึงกลิ่นจะแรง แต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะ พอโอเคเลยแหละ ฉันคิดว่ามีรสชาติดีด้วยซ้ำ กินผักเข้าไปด้วยนะ เพราะว่านี่มีพริกเยอะมากเลย โอ้โห พอกินอาหารอีสานเข้าไปแล้ว ฉันรู้สึกว่าในปากฉันน่ะเหมือนกับมีไฟอยู่ข้างในเลยอะทั้งหมดนี่เผ็ดมากเลย แต่ไม่เป็นไร เราจะต้องกินให้หมด เพราะว่าอร่อยมากๆเลยนะ เนี่ยตอนเนี้ยฉันน้ำมูกน้ำลายไหลหมดแล้ว แต่สำหรับอาหารอีสานไทยมื้อนี้ ฉันคิดว่าเป็นมื้อที่อร่อยมากๆเลย ประเทศไทยเป็นดินแดนของสวรรค์ พวกเรากำลังจะไปซื้อกาแฟกินแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เผ็ดเกินไป เดี๋ยวต้องไปซื้อกาแฟกินซะหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ยังได้ไปลองชิมอาหารอีกร้านหนึ่ง เขาสั่งผัดกระเพราค่ะ โดยชาวต่างชาตินะคะ บอกว่าผัดกระเพราเนี่ย หมูกรอบที่ดูด้านบน ดูกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะ ฉันบอกคนขายด้วยว่าฉันกินเผ็ดได้ ขอบอกเลยว่าแค่ได้กลิ่นผัดกะเพรารสชาติความเผ็ดที่แตะจมูก ก็ทำให้รู้สึกวูบวาบไปแล้วล่ะ โอ้โห คำแรกไม่รู้จะอธิบายยังไง มีรสชาติต่างๆ เยอะมากมายไปหมดเลย ขอบคุณนะที่พาฉันมากินอาหารแบบนี้ รู้สึกสุดยอดจริงๆอาหารไทย ถึงจะเผ็ดแล้วก็มีรสชาติจัดจ้าน แต่ฉันชอบมากๆเลยนะ โดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะบางคนก็บอกว่าฉันชอบนะ อาหารริมทางแสนอร่อยในประเทศไทย มีเมนูให้เลือกหลากหลายมากมายจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาหารอีสานของไทยอร่อยมาก เวลาฉันมาเมืองไทย ฉันชอบนั่งกินตลอดเลย เป็นมื้ออาหารที่เหมือนกับพระเจ้าประทานมาให้ คุณจะต้องกินเยอะๆนะ อาหารอีสานพื้นบ้านของไทยเนี่ย มีหลายประเภทเลยทีเดียวแหละ ฉันคิดว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันคิดว่าปลาร้าเนี่ยที่เมืองไทยเปรียบเทียบกับที่โปแลนด์ไม่ได้เลยนะ แม้แต่ปลาร้าก็รสชาติเหมือนน้ำส้มสายชู แต่ว่าที่ประเทศไทยปลาร้านั้นมีรสชาติ แล้วก็มีกลิ่นที่เข้มข้นมาก ทำให้รสชาติของอาหารนั้นดีขึ้นจริงๆ ฉันรู้สึกชอบนะปลาร้าเนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาหารไทยเหมือนจะเผ็ดจนเกินไปนะ ฉันเคยไปลองแล้วที่อาหารสตรีทฟู้ดที่เป็นอาหารอีสานทำให้รสชาติของฉันรับรู้อะไรไม่ได้เลย เพราะว่าความเผ็ดนั้นมากเกินไป จริงๆแล้วฉันไม่ได้กลัวการกินเผ็ดนะ แต่รู้สึกว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยต่อมรับรู้รสชาติอาหารของฉันอย่างอื่น มันจะเสียไปหมดเลย รอบหน้าฉันจะต้องมาปรับปรุงตัวใหม่ ฉันจะสั่งคนขายว่าไม่ต้องเผ็ดมาก เพราะว่าอาหารไทยสตรีทฟู้ดต้องยอมรับว่าอร่อยจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันเห็นแบบนี้แล้ว สงสัยฉันจะต้องแวะไปหาร้านอาหารไทยในเมืองกินซะหน่อยละ ดูแล้วหิวเลยอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบนะ กินแตงกวากับส้มตำ ฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทย ถ้าเกิดส้มตำไม่เผ็ดก็จะรสชาติไม่อร่อยเลย และที่สำคัญจะต้องมีผักวางข้างๆด้วย ยิ่งกินผักยิ่งทำให้อร่อย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันโชคดีที่จองตั๋วมาเที่ยวสงกรานต์ได้ทัน ฉันจะไปกินอาหารไทยสตรีทฟู้ดโดยเฉพาะส้มตำนี่แหละ เป็นอาหารที่ดูน่าทึ่งมากๆ ฉันเข้าใจนะว่าการกินส้มตำ ฉันเคยไปลองครั้งแรกเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วที่ฉันมาเที่ยวกรุงเทพ ตอนนั้นส้มตำนั้นมีรสชาติเผ็ดมาก มาพร้อมกับน้ำปลาร้าที่ฉันชอบ แต่ว่าฉันพยายามกลบความเผ็ดด้วยเคล็ดลับดีๆก็คือการกินแตงกวานั่นเอง แต่ว่าฉันยังไม่เคยลองกินน้ำตกหมูเลย มาเที่ยวไทยรอบนี้ ฉันจะต้องลองกินน้ำตกหมูให้ได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาหารไทยนี่แหละ เป็นเมนูที่มีเยอะที่สุดเลย ฉันชอบมาเมืองไทย เพราะว่าติดใจในรสชาติของสตรีทฟู้ด ไม่ใช่แค่อาหารอีสานเท่านั้นนะ อาหารธรรมดาธรรมดาที่อยู่ข้างทางก็อร่อยเหมือนกัน และมากกว่านั้น ฉันยังชอบบรรยากาศครึกครื้นของประเทศไทยด้วย ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน ก็มีร้านอาหารขายตลอดเวลา บางคอมเมนต์บอกว่าฉันเห็นแต่ละเมนูน่ากินจริงๆเลย เห็นหมูกรอบแบบนั้น ถ้าฉันไปเมืองไทยฉันจะต้องสั่งว่ายังไงกันแน่เนี่ย ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ไปเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง ช่วยบอกพิกัดฉันหน่อยนะ ฉันอยากไปกินหมูกรอบแบบนี้จังเลย เห็นแล้วรู้สึกว่าจะต้องอร่อยมากๆแน่ๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าปลาร้าเนี่ยจะต้องเลือกร้านดีๆนะ ต้องกินปลาร้าแบบที่ต้มสุกถึงจะปลอดภัย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเห็นคุณกินคอหมูย่างแล้ว ฉันรู้สึกอยากจะกินมากๆเลย นั่นมีอะไรนะ ที่คุณบอกว่าเหมือนคาราเมลอยู่ด้านบน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นการผสมผสานการหมักของรสชาติอาหารไทยที่พิเศษอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาหารไทยนี่แหละ เราจะต้องพาเพื่อนมา hang out นะ เพราะว่ามีอะไรอร่อยๆมากมาย แต่ว่าสั่งแบบเผ็ดๆเลย ฉันคิดว่าน่าจะต้องมีความสุขมากๆแน่ๆ ต้องชวนเพื่อนมากินหลายๆคน แล้วก็แข่งกันว่าใครกินเผ็ดได้มากที่สุด รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ฉันเพิ่งกินส้มตำไทยกับน้ำตกหมู พร้อมกับข้าวเหนียว แล้วก็ผักที่เขาเอาวางมาให้ข้างๆ ฉันกินครั้งแรก ฉันติดใจมากเลย หลังจากนั้นฉันก็สั่งกินตลอด แล้วก็กินบ่อยมากๆ ทุกครั้งที่มาเที่ยวเมืองไทย ฉันชอบกินอาหารข้างทางมากเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าส้มตำนี่แหละ ฉันคิดว่าเป็นอาหารที่น่าทึ่ง แล้วก็ดู Amazing มากๆ ถึงฉันจะไม่ใช่แฟนตัวยงของคนที่กินส้มตำได้ เพราะว่าฉันกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็บางครั้งฉันรู้สึกว่าปลาร้าเหมือนว่าจะมีกลิ่นแรงไปหน่อย แต่บางคนก็บอกว่าสามารถสั่งคนขายได้นะ ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ฉันไม่รู้เลยว่าจะต้องสั่งว่ายังไง ก็เลยให้คนขายทำมาให้ ถึงแม้จะกลิ่นแรง แต่ฉันไม่รู้เลยอะว่าฉันกินหมดไปตอนไหน ตกใจตัวเองเหมือนกัน